สวัสดีครับผมโมเมรถสร้างนะครับวันนี้เดี๋ยวให้ดู อีก อีกแบบหนึ่งนะครับผมอันนี้เป็น ตัว lifan สองร้อยสิบนะครับเป็น rack ตัวนี้นะครับผม rack ตัวนี้ นี้ผมได้ ทำการติดตั้งชุด เบรกนะครับคันเบรกนะครับคันนี้นะครับ ให้ดูนะครับ อันนี้เพิ่งเชื่อมเสร็จนะครับผมยังฝืดๆเดี๋ยวเอาน้ำมันหยอดนิดนึงนะครับ ดีมันเป็นสเก็ต splatter นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับอพอเหยียบปุ๊บตัวนี้ก็จะดันปั๊มกระทุ้งเรานะครับผม ลองแข็งแรงนะครับผม เหล็กหนาหกมิลเลยนะครับผมตัวนี้เราสร้างขึ้นมาเองนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับ ในชุดก็จะแถมไปเหมือนกันนะครับผมถ้าเกิดท่านใดอยากได้ตัวนั้นก็สั่งเราได้แต่ตัวนี้ผมต้องการให้มัน ค่อนข้างที่จะแข็งแรงไปเลยนะครับผมหายห่วงเรื่อง อ่าจะหักคันเบรกจะหักนะครับผม รับรองมันไม่หักง่ายๆนะครับหกมิลนะครับผมความหนาของเหล็กนะครับ ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวอันนี้ทำคันเร่งนะครับผมเดี๋ยวกำลังตั้ง ตัวนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวทำงานต่อนะครับโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ